Quest ที่2 Act 1ผ่านยังไง ไปดูกันก็ผมเพนหน้าวันนี้ก็จะเป็นซีรีย์เควส2 Act 1อะเนาะโอเค เดี๋ยว วิธีการเป็นยังไงไปก็เมื่อผ่าน quest แรกมาแล้วเนาะก็เดินตามทางไปเรื่อยเนาะ ก็จะมาเจอแบบ Cloud Plan อะเนาะโอเค ก็ เดินไปเปิดวาร์ปไปเนาะเปิดวาร์ปก่อน เพราะพอเราเดินมาจาก quest หนึ่งอะเนาะ มันจะมีทางแยกอะเนาะทางแยกหนึ่งจะ ไป ที่ Stony Fire เนาะกับอีกทางหนึ่งก็จะไปที่ Bullet Ground เนาะ โอเค เนาะก็เลือกสักทางโอเค ถ้าเราเดินมาถูกเนาะมันก็จะขึ้น quest ขึ้นมาให้เรา โอเค เพื่อนๆก็จัดการเลย เข้าไป เข้าไปตีตัวนักธนูเนี่ยเนาะ แค่นั้นไม่มีอะไรยากเย็น ครับ โอเค แค่นี้เนาะแล้วก็ กลับเมือง แล้วก็คุยกับ คานย่าเนี่ยเนาะ เขาเอาไปอ่านจบ quest เนาะพอจบ quest เนี่ยเราก็จะได้ลูกน้องนักธนูมา เนาะ โอเค quest ก็จะไม่ เห็นเนาะ quest 2ก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรยากเย็น โอเคครับ ก็ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามฝากกดใจเนาะ โอเคเพื่อที่คุณจะได้ภาพ ทริคดีๆเพื่อคุณไว้เจอกันคลิปหน้าครับ